ข่าวสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมสำหรับในเรื่องของต๋องศิษย์ฉ่อยกันบ้างนะครับต๋องศิษย์ฉ่อยเนี่ยเดิมชื่อวัฒนาผู้อบอ้อมนะครับแล้วก็เคยเปลี่ยนชื่อมาใหม่แล้วเป็นรัชพลตอนหลังก็มาเปลี่ยนชื่อกลับไปเป็นชื่อเดิมก็คือชัยวัฒนานะครับซึ่งก็คาดว่าในเรื่องของการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้จะต้องมีการคว้าเหรียญทองมาแน่นอนนะครับซึ่งการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดในเดือนพฤศจิกาหกสี่นะครับที่เวียดนามและการแข่งขันกีฬา Asian Indoor and Martial Art Games นะครับครั้งที่หกที่ประเทศไทยช่วงการแข่งขันเนี่ยนะครับ สิบถึงยี่สิบ มีนาปีหกห้าจะคงถูกกำหนดให้เป็นกัปตันทีมสนุกเกอร์เหมือนเดิมนะครับล่าสุดเนี่ยได้มีการตัดสินใจกลับมาเปลี่ยนใช้ชื่อเดิมอีกครั้งคือวัฒนาผู้อบอ้อมซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเปิดเผยนะครับว่าได้พบกับพระอาจารย์ที่เป็นสินแส ชื่อว่าสินแสแสบนะครับเป็นผู้ที่ชี้นำให้ตนเนี่ยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้สวดมนต์ภาวนารักษาศีลห้าให้ทานแก่ผู้ที่ลำบากยากไร้โดยทักว่าชื่อรัชพลเนี่ยไม่เป็นมงคลสมควรเปลี่ยนชื่อกลับไปใช้เป็นวัฒนาตามที่คุณพ่อได้ตั้งให้อีกครั้งนะครับเนื่องจากมองว่าความหมายเนี่ยดีอยู่แล้วควรกลับมาใช้เหมือนเดิมส่งผลให้ต๋องได้ไปที่อำเภอเพื่อทำการเปลี่ยนชื่อกลับมาเป็นวัฒนาเหมือนเดิมทันทีนะครับนอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวยังได้กล่าวอีกนะครับว่าหลังจากที่ได้เปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยทำให้รู้สึกโปร่งสบายที่สำคัญพอเปลี่ยนชื่อวันแรกปุ๊บนะครับทำแม็กซิมัมสูงสุดเลยครับคุณผู้ชมหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแต้มได้ทันทีในระหว่างการซ้อมนะครับกับน้องปัญชยาจันน้อยหรือน้องไมค์สากลนักสนุกเกอร์หญิงทีมชาติไทยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อถามว่ารู้สึกเช่นไรกับการที่ได้เปลี่ยนชื่อนี้ก็ต้องกล่าวว่าเหมือนเป็นการปลดล็อกนะครับถึงแม้ว่าวันนี้วัยของคุณต๋องเนี่ยจะห้าสิบเอ็ดปีแล้วก็ตามแต่ยังกระหายยังมีอยู่นะครับในเรื่องของความมั่นใจเนี่ยแน่นอนสามารถเรียกความมั่นใจกลับมาได้อีกครั้งสังเกตจากการกดเบรกหนึ่งร้อยกว่าแต้มได้อย่างลื่นไหลจึงทำให้การแข่งขันในซีเกมที่ครั้งนี้นะครับมั่นใจแน่นอนว่าจะได้เหรียญทองมาครับ และทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือรายงานสถานการณ์ความเคลื่อนไหวนะครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองสังคมต่างประเทศกับเรา WeRNews นะครับติดตามได้หลายช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ยู เอ็น มี ดิจิแม็ก ดอท คอม ช่องทางทาง YouTube นะครับรวมไปถึงเพจใน Facebook รวมไปถึงถ้าคุณมีข่าวก็จะติดต่อส่งข่าวมาได้นะครับเพราะข่าวทุกข่าวจะอยู่ในมือคุณและพบกันได้ใหม่นะครับกับผมเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้วันนี้ผมและทีมงานต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
WeRNews ข่าวในมือคุณ